สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนมาดู นาครับ แต่ว่านาที่เราเห็นจะไม่ใช่นาข้าวครับ แต่ว่าเป็น
จ้ะ
นาผักบุ้งครับ พิกัดตรงนี้จะอยู่ที่บ้านขี้ตุ่นครับตำบลโนนอำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นที่ของท่านกำนันจิราพรกลั่นแก้วครับ ท่านพยายามที่จะแบบเป็นคนที่มีความคิดแนวคิดรุ่นใหม่ครับ วันนี้ท่านพยายามที่จะเปลี่ยนพื้นที่ของท่านครับบนเนื้อที่หนึ่งไร่ แทนที่จะทำนาท่านก็บอกว่าโอเค ทำนาเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะทำนาผักบุ้งเนี่ยแบบนี้นะครับ ท่านลงได้เมื่อ ประมาณสักวันที่ สิบสอง เมษายนวันนี้ ที่เรามาถ่ายทำครับวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ ก็ประมาณสัก สาม สัปดาห์นะครับ ปรากฏว่าได้ขายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับ น้องนิวดีกว่านะครับที่ที่เป็นลูกสะใภ้ท่านครับได้ได้มาเก็บผักบุ้งในวันนี้ครับว่ารายได้เป็นยังไงแบบไหน อ้าวเจอน้องแล้ว สวัสดีน้องนิวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเป็นจังไหน
มื้อนี้มาเก็บผักบุ้งค่ะ
อืม
ผักบุ้งอยู่นี่ก็งามหลายค่ะ แล้วก็ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าผู้ใดเนาะค่ะที่มีพื้นที่นาอยู่ค่ะ อยากเปลี่ยนเป็นการเกษตรมาปลูกผักนะคะ ก็แนะนำผักบุ้งเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
ในการที่เลือกค่ะ รายได้ก็ดีพอสมควรนะคะถ้า
พอสมควรเข้ามาพอสมควรนี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามมือหนึ่งน้องนิวขายผักบุ้งได้จักบาทครับ
<laughs> มือหนึ่งนะคะยังยังเดี๋ยวขออนุญาต ให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะว่าพื้นที่เรานี่เฮามีอยู่ประมาณหนึ่งไร่
ครับ ประมาณไร่หนึ่งนะครับเนาะ
พอมีหนึ่งไร่แล้วเฮาลงผักบุ้งนี่อยู่ประมาณสิบแถวจ้ะ
เป็นแถวสิบแถวครับ
สิบแถวค่ะ และก็เฮาเฮาเก็บมือหนึ่งนี่เก็บอยู่สี่แถวค่ะ เพราะว่าเฮาเพิ่งเริ่มเนาะเฮาเก็บอยู่สี่แถวแล้วแถวหนึ่งนี่เฮาสิตกแถวละห้าสิบบาทถึงหกสิบบาทจ้ะ
อืมอย่างเช่นแถวยาวไปนี่ได้ประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาท
บัด แม่นจ้ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นแค่การเริ่มต้นนะครับเนาะ
บัดนี้นี่ ถูกต้องค่ะ
ถ้ามันผ่านไปอีกจักเดือนสองเดือนแสดงว่ามันสิหลายกว่านี้แน่นอน
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแถวละร้อยก็ได้เนาะ
ค่ะแม่น
อืมเฮาก็เอามาขายแบบนี้
ค่ะ
แถวละประมาณห้าสิบบาทมือนึงเก็บได้สี่แถว
ค่ะ
แสดงว่าขันต่ำได้มือละ
สองร้อยบาทจ้ะ
สองร้อยบาทโอ้โหสองร้อยถ้าคิดเป็นเดือนนี้เดือนละหลายปานไหน
เดือนละ หกพัน บาทค่ะ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หกพัน บาทจ้ะ
ยื่นพื้นนี่คือเดือนละ หกพัน เลย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าหน้าไอ้หน้าที่เราเห็นนี่ไร่หนึ่งเนี่ยถ้าเราเห็นหน้าเนี่ยสูงสุดที่ได้ตามที่ไปศึกษามาเนี่ย ไร่หนึ่งได้แค่ประมาณ แปดพัน ถึงหมื่นได้
แม่นค่ะ
ต่อปีนะ
ค่ะ
แต่อันนี้ผักบุ้งแค่เดือนเดียวได้ หกพัน เลย
ค่ะ
โห
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะอาจารย์
แสดงว่าสองเดือนนี้เฮาเฮาสามารถสิเฮ็ดได้หลายกว่าการเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ สองเดือนนี่คือเห็นเงินหมื่นละจ้ะ
อืมเนี่ยเนี่ยเป็นผักบุ้งแบบนี้
แม่นค่ะนี่ผักบุ้งก็งามจั่งซี้เลยค่ะ
ยอดใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ยอดใหญ่ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เย็นตาโฟได้เบิดเลยจ้ะ
อืม อืมสมตำละผักบุ้งที่ที่เห็นนี่เป็นพันธุ์ใดครับน้องนิว
ตัวนี้สิเป็นที่เลือกมาปลูกนี่เป็นผักบุ้งแก้วเด้อค่ะ สังเกตว่า
อืม
ยอดนี่สวย แล้วก็ใบเขียว แล้วก็ตัว อ่า ตัวตรง แล้วก็กลมสวยค่ะ
อวบนะครับเนาะ
อวบจ้ะเรียกว่าอวบ
และก็ที่สำคัญของท่านกำนันเพิ่นปลูกนี่สิเป็นแบบอินทรีย์นะครับเนาะ
เป็นอินทรีย์ค่ะ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพิ่นเพิ่นสิใส่ขี้งัวนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมใส่ขี้งัวแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มต้นจากการที่มีสวนเกษตรเพิ่นนั่นละนะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็ลองอยากที่เปลี่ยนพื้นที่นาให้เกษตรกรได้เห็นว่าถ้าในกรณีที่เฮาสามารถจัดการน้ำได้ เฮาก็สามารถสิสร้างรายได้ได้หลายกว่าการเฮ็ดนานี่ก็มาเบิ่งกันครับน้องนิวกำลังเก็บผักบุ้งอยู่อ่ะถ้ามีคนสนใจได้น้องนิวถ้าสมมติว่าผมมีเปิดร้านส้มตำอยู่ถ้าอยากสิมาติดต่อให้น้องนิวไปส่งนี่ส่งบ่
คัน ส่งจ้าคันผู้ใดสนใจนะคะสามารถอ่าโทรเข้ามาได้เลยค่ะแล้วหรือทักแชทนะคะ
ตาม
สวนปันน้ำใจค่ะ
อืมสวนปันน้ำใจหรือถ้าเกิดว่าทักทักไปทางเพจเพจน้องนิวนี่เพจหยังครับ
ค่ะค่ะเป็นเพจของน้องนิวโดยตรงนะคะร้านปอปวีนาค่ะศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม ห้า ศูนย์ หก เก้า เก้า ค่ะ
อืมรายละเอียดเบอร์โทรเดี๋ยวผมสิลงไว้ล่างคลิปครับถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าอยากถ้าอยากสิมาแบบดิวประมาณว่าอยากให้ไปส่งซุมื้อ
ค่ะ แมนค่ะ
เฮาส่งซุมื้อบ่
อ่าส่งได้ซุมื้อค่ะเพราะว่าเฮาเก็บซุมื้อหนึ่งอาทิตย์นี้เฮาก็สิมีผลผลิตให้ลูกค้าตลอดค่ะ
อืม อืมเฮาสิเก็บวนไปเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาช้าอาจสิคิวเต็มเลยครับเพราะว่าตอนนี้นี่
มาสาคิวเต็มเลยเด้อค่ะ
ไอ้ร้านในเรื่องของส้มตำกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเพิ่นสิมาติดต่อไว้ตลอดนะครับ
ค่ะแม่น
เพราะว่านอกเหนือจากผักบุ้ง ในร้านเพิ่นก็สิมีถั่วงอกนำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมผักบุ้งถั่วงอกมาที่เดียวจบเลยสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะมาที่เดียวจบเลยค่ะใครอยากทำก๋วยเตี๋ยวมานี่มีครบจ้า
อืม ห้าสิบ สิบบาทเพิ่นได้หลายปานใดครับประมาณกำหนึ่ง
สิบบาทบ่คะเดี๋ยวสิหยิบให้เบิ่งเด้อค่ะ
คิดว่าหลายนะครับเนาะมัน ประมาณนั้นล่ะเพิ่นเพิ่นเห็นหยิบขึ้นมา
ประมาณนี้ค่ะสิบบาทจ้า
อืม นี่ครับ นี่ครับก็ ถ้าในกรณีที่เป็นแบบลูกค้าดีลกันนะครับมันก็สิได้หลายกว่านี้นะครับกระจังที่เห็นครับ เนื้อที่เพียงแค่หนึ่งไร่ แต่สามารถรายได้ถ้าเกิดว่าคิดทั้งปีเนี่ย ได้หลายกว่าการเห็นหน้าตั้งสิบเท่าได้น้องนิว
แม่นค่ะ
เพราะว่าอันนี้เฮาเฮาได้ซุมื้อเนาะ
ค่ะ
ได้ซุมื้อและได้ซุเดือนแต่ว่าถ้าเฮ็ดนานี่คือ มันก็ได้แค่ปีละเทื่อ
จ้าถูกต้องค่ะตีเขามีรายได้ซุเดือนค่ะ
อืมโอเคเลยครับถ้าผู้ใดสนใจก็มาเบิงมาเบิงงานได้ครับอยู่หม่องบ้านขี้ตุนครับตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์บอกว่าถามหาบ้านกำนันจิราพรนะครับ
แม่นค่ะ
หรือว่าชื่อที่เขานิยมกันคือผู้ใหญ่จ่อยน้ำอ้อยสด
ผู้ใหญ่ใจน้ำอ้อยสด
<laughs> มื้อนี้ครับลูกสาวเพิ่นมาเก็บผักบุ้งก็เลยอยากมานำเสนอเพื่อที่จะให้เกษตรกรครับหลายๆคนได้เบิ่งว่านี่ครับคนรุ่นใหม่เพิ่นก็ยังมาเก็บผักบุ้งได้ นะครับว่า มันสามารถเฮ็ดได้กันสู่ผู้สู่คนแล้วครับมันเฮ็ดได้ง่ายนะครับเก็บมือต่อมืออันนี้แค่สามอาทิตย์ได้ขายนะครับเนาะ
ค่ะ
สามอาทิตย์ก็ได้ขายแล้ว ขั้นต่ำก็มือละสองร้อยนะครับถ้ามันออกหลายอีหลีพุ่นแหละครับมือละสามสี่ร้อยหรือมือละห้าร้อยก็ได้ครับโอเคครับผมอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับเกษตรกรนะครับถ้า สนใจครับรายละเอียดเบอร์โทรรวมถึงเพจผมจะลงไว้ล่างคลิปนี้ครับนี่ครับข้อมูลการติดต่อน้องนิวขอบคุณน้องนิวครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ